ถอยนะถอยนะ
ครับตอนนี้ไฟลุกมากกว่าเดิมนะครับ
ถอยนะถอยนะ
ครับตอนนี้ไฟลุกมากกว่าเดิมนะครับ มาดิมาดิมาดิมา นี่คันนี้คันนี้คันนี้ มาดิมาดิมาดิเลยมาดิมาดิเลย มามาดิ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  เอ้ยมามาดิมาดิมาดิ ลาซ่าไงลาซ่าไงลาซ่าเข้า คันนี้คันนี้คันนี้ นี่นี่นี่ มานี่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  หลักหลักหลักซ้ายหลักคนแน่ เออแล้ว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  เดินหน้ามาเดินหน้ามาต่อสายเลย เดินหน้ามา สิบโลมีแค่นั้นสิบโล
เอ่อเมื่อกี้นะได้เห็นเหตุการณ์ใช่ไหมที่เกิดขึ้นนะครับ
เอ่อตอนที่เกิดเหตุการณ์ผมนั่งอยู่หน้าบ้านเลยครับ
ครับผม มันเป็นยังไงครับ
ก็คือเขาก็ขับขึ้นไปปกติ
ครับ
เทียนหนึ่งขึ้นไปผมก็นั่งอยู่ข้างหน้าบ้านฝั่ง
รถรถเครนเหรอครับ
รถเครนคันนั้น
ครับผมเขามากี่คนนะฮะ
เขาก็ขับขึ้นไปช้าๆผมไม่เห็นว่าเขามากี่คนเขาก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆผมก็นั่งทำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็มีกระบะตามหลังไปหนึ่งคัน
ครับ
ก็ขี่ขึ้นไปเรื่อยๆผมก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ก็นั่งปกติสักแป๊บหนึ่งพอหันมาดูเห็นรถไหลลงมาแล้ว
ครับ
ไหลลงมาเสร็จแล้วผมก็ไม่ได้ตกใจอะไรแค่ลุกขึ้นไปดูว่ามันจะมาทางไหนจะได้หลบทัน แต่ว่าเขาหักหัวหลบมาด้านนี้โดนรถฝั่งนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็กระบะที่ตามหลังไปก็โดนมาด้วย
ครับ มี มีรถตามหลังมากี่คันนะครับ
คันหนึ่งกระบะนี่โดนด้วยกระบะตามหลังมา
อ๋อครับ มีมีผู้บาดเจ็บไหม
มี มีผู้บาดเจ็บไปแล้วโรงพยาบาลแล้ว แต่ว่าเขาลุกขึ้นมาได้ตอนที่ว่าตอนที่ชนอ่ะนะ
กี่ ครับ
เขาลุกขึ้นออกมาจากรถแล้วก็ไปโรงพยาบาล
ครับ
ส่วนคนขับก็ แต่ผมก็ช่วยกันดับไฟอยู่แป๊บหนึ่งจนจนไม่ไหว ผมก็รีบปิดบ้านนู่นนี่นั่น แล้วก็วิ่งเอาของออก
เพลิงเพลิงเพลิงไหม้เลยเหรอ
เอาดับเพลิงมา ไม่ไม่
เออ
ไม่
ทั้งรถเครนทั้งรถ
ใช่ใช่มันรถมันอยู่ข้างใต้ไงมีรถเก๋งอยู่ข้างใต้หนึ่งคันจอดอยู่ข้างใต้พอดี
อ๋อ อ๋อ เป็นผู้หญิงผู้ชายครับที่บาดเจ็บมาครับ
ผู้ชายนะ
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายวิ่งออก
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ยูทูบ X และ ติ๊กต๊อก ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ